สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ 13 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากคุณยายฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณยายฝันแม่นเขามาเป็น 16 เป็นโตตรงๆนะคะ เอามื้อนี้ค่ะ ตัวเลขของคุณยายฝันแม่นได้มาแล้วนะคะ มาติดตามตัวเลขของคุณยายฝันแม่น โดยคุณแม่โคราชนะคะสิได้มาถ่ายทอดมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะตัวเลขของคุณยายฝันแม่นนะคะสิได้มาเป็นตัวใดในคลิปนี้พี่น้องคะมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้มาเจอกันในช่วงบ่ายค่ะ คุณแม่คะวันนี้มาติดตามแนวทางเหมือนเดิม
จ้ะ
คุณแม่มีของใครมาฝากคะในคลิปนี้
มียายฝันแม่นลูกงวดก่อนแกก็เข้า16นะ
อืมค่ะค่ะแม่
จ้ะ
จ้า
นั่นแหละ งวดนี้แกก็ฝัน
จ้า
ฝันว่าแกไปบ้านหลานแก ทีนี้ว่าหลานแกคลอดลูก
ค่ะ
ทีนี้คลอดทิ้งไว้อยู่หน้าบ้าน ทีนี้สองผัวเมียก็เข้าไปในบ้านไปจัดบ้านจัดอะไรนี่แหละ
จ้า
แกก็ไปว่าใกล้จะค่ำแล้ว ทีนี้ไอ้แกก็เห็นเด็กนอนอยู่ที่เขาห่อไว้น่ะ
ค่ะ
นอนอยู่แล้วก็เห็นไส้ดือไส้ดือ แกว่าเอ้าเขาทำไมตัดไส้ดือแบบนี้ล่ะ ตัดยาวแล้วมันวงกลมเป็นเลข05น่ะแอด
งวดนี้ใช่ไหมแม่นี่
ใช่งวดนี้แหละ
อืมค่ะ
วงกลมเป็น05ว่างั้น
จ้า
แต่ว่าแกก็บอกว่ามาเอาลูกมึงหน่อยว่างั้น มันจะค่ำแล้วเอามาปล่อยลูกไว้หน้าบ้านได้ยังไง แกบอกเดี๋ยวผีเดี๋ยวอะไรก็มาเอาหรอกแกว่าอย่างนี้
ค่ะ จ้า
แกก็อุ้มให้เขา เด็กก็ว่าเด็กอ่อนแต่ว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีว่างั้น
จ้า
แกก็อุ้มไปเข้าบ้านให้เขา แล้วก็บอกปิดหน้าต่างปิดอะไรด้วยนะว่างั้น
ค่ะ
กลัวผีจะมาเอาอะไรเงี้ยแกว่าอย่างนี้แล้วทีนี้
ค่ะ
แกก็พูดอะไรกับเขาอยู่ไม่กี่อย่างหรอก แกก็เลยตื่น ทีนี้แกก็เลยไปให้ยายคนที่ตีเลขมันแม่นถูกกันน่ะ
อืมจ้าแม่
ยายนั่นก็เลยตีว่า แกก็เป็น9ใช่ไหมแกแก่แล้วก็เป็น9เด็กก็เป็น1และเด็กผู้หญิงก็เป็น4ว่ะ
ค่ะ จ้า
914ว่างั้น
จ้า
แล้วทีนี้ตอนเช้าอ่ะ แกก็ไปดูเลขบ้านเขา เลขบ้านเขาน่ะ 399/5
บ้านเลขที่399/5บ้านที่ฝันเกี่ยวเนี่ยนะแม่
ใช่บ้านที่ นั่นแหละบ้านที่เขาว่าฝันว่าเขาคลอดลูกกันนะ
จ้ะ
นั่นแหละเขาคลอดลูกแล้วก็ไม่รู้ใครตัดสายสะดือให้ตัดอย่างยาวแล้วก็ขดเป็นเลข0เลข5เหมือนกัน
อืม
หรือว่าอย่างนี้นะ
จ้ะ
และทีนี้แต่ว่าแกแล้วยายนี่ตีให้ว่าไม่เป็น50หรอกต้องเป็น05ต้องเป็นล่างว่างั้น
05นี่เป็นล่าง
ใช่ต้องเป็นล่าง แล้วก็ไอ้บ้านเลขที่นี่จะต้องเป็นล่างเพราะว่าคลอดอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
บ้านเลขที่399/5 มันก็เลย
จ้ะ
เขาก็เลยตีล่างให้95แล้วก็93แค่นี้แหละลูก
จ้ะ อืมค่ะ
งวดก่อนเขาก็ตีให้16ก็ถูก
ยายคนนี้ใช่ไหมเป็นคนตีแม่
เลข ใช่ใช่
จ้ะ
แล้วเลขแม่ว่ามันก็มีแค่3หางเองเลขล่างทั้งนั้นเลย
ค่ะ
93 05 95เนี่ยเลขล่าง
ค่ะ
บนคงจะมีไอ้914ตัวเดียวละมั้ง
อืมจ้ะแม่
เพราะว่า914นี่ยายฝันแม่นนี่ก็เก็เก๋ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเด็กก็1เด็กผู้หญิงด้วยก็เป็น4เนี่ย
จ้ะ
และไอ้05เนี่ยเห็นที่ไส้ดือ แต่ว่าเด็กก็นอนอยู่ข้างล่างนะมันเหมือนกับเป็นบ้านชั้นเดียวนี่แหละเป็น หน้าบ้านเป็นข้างในบ้านทีนี้ตอนเช้ามาแกก็ไปดู
อืม
เลขทะเบียน
ค่ะ
เลขทะเบียนบ้านเขาแหละมันมี399/5นี่นะ
อืมจ้ะแม่
ว่ามันต้องคงจะเป็นล่างเขาว่าอย่างนี้เพราะว่ามันอยู่ล่างไม่ใช่บน
จ้ะ
นั่นแหละเลขมันก็มีแค่นี้แหละของยายฝันแม่น
อืมของยายฝันแม่น
งวดก่อนเขาก็ตีได้16เขาก็ถูกนะลูก
จ้ะแม่
แต่เราไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปถามเขามันจะไปทางอื่น
ใช่มันเยอะเนอะแม่เนาะ
ใช่นั่นแหละไปทางอื่นก็ไม่จบไม่สิ้นเลย
ค่ะ <laughs> จ้ะ
นี่จักสมุดลายเล่มจักหายไปไหนหาไม่เจอแม่ก็เลยรำคาญบอกว่าโอ๊ยวันนี้ครู
เอ้า
กลับดีกว่าเถอะไปส่งกูบ้านเลยกูปวดหัวแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ไปไอ้ต้นสนมานั่นน่ะตากแดดจะไปต้นสนแม่ไม่ไปหรอกแม่บอก เดินตากแดดนากับไกล
อืม
หน้านี้ร้อนที่ตายหาบอกว่าวันหลังงวดหลังค่อยมาดูเถอะว่างั้นแม่ว่า
ค่ะ
กลับดีกว่าว่างั้นได้เลขกับเขาแล้วก็กลับ
อืม ค่ะโอ้ตอนแรกว่าจะลงไปเดินดูต้นสน
ใช่ก็ไม่ได้ไปคุยกับเขาอยู่บ้าน
อ๋อ
ว่า จะไปหาอีกอย่างหนึ่งก็ไปเจออย่างหนึ่งไง
ค่ะ
จะไปบ้านใครอีกไม่รู้ก็พอดีไปเจอเขาบอกว่าอ๋อไปถามไอ้ เยมีน่ะเยมี แกว่าแกได้เลขจากต้นสนคนก็ไปขอกันอยู่ว่างั้น
อืมค่ะ
แต่ยังมีแกเพิ่งถูกงวดก่อน งวดแรกนั่น แกได้เงินแกว่า ไปขอต้นสนแกเลยไปเจอเงินเหียว่าท่านคน
อืม
ได้ฟังอะพูดลาว
ค่ะ
เจอเงินเหียมีตั้งเยอะเลยไปใช้หนี้ให้ผัวแก
ค่ะ
มันหมดหนี้หมดสินก็เลยไปกราบไหว้เจ้าพ่อจะหรือเจ้าแม่ก็ไม่รู้เลย
อยู่ต้นไทร
ยังไม่มีใครรู้ ต้นโพไอ้ต้นนี้นั่นเลยต้นสนต้นสน
เออต้นโพ เออต้นสน <laughs> จ้ะ
ใช่ต้นสนไม่ใช่ต้นโพต้นไทรหรอกแม่ก็บอก ไม่ใช่ต้นโพต้นไทรต้นสน
<laughs> เออต้นสนจ้ะจ้ะแม่
จ้ะ
จ้ะ
นั่นแหละ
อืมเอาคลิปนี้ของ
เป็นต้นสนใหญ่
จ้ะของยายฝันแม่นก็มีแค่นี้นะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะแค่นี้แหละลูก
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะคุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆค่ะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะค่ะคุณแม่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากคุณยายฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขของคุณยายฝันแม่นนะคะ914นะคะแล้วก็บ้านเลขที่นะคะที่คุณยายแล้วฝันเกี่ยวนะคะคือบ้านเลขที่399/5นะคะตัวเลขล่าง0595กับ93ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะน้องวันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณยายฝันแม่นค่ะขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชค่ะขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนของคุณแม่โคราชนะคะที่ได้นำตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะเพื่อว่าสิได้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
กินอะไร
ฮะ
กินอะไร
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
นั่นแหละจะกินอะไรก็ไม่บอก
มา
มาม่าค่ะมาม่ายังไง
ฮะ
มาม่าไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบอก หลวงตาในป่าคุณบอก
ฮะ
ในหลวงตาในป่าบอก
ที่เขาไปหา
เอาก๋วยเตี๋ยวก็ใส่เขาไปเลย
ตา
เพิ่นมาใส่
ฮะ ก็สิไปบ้านแบ่งกัน ไปน้องคนนู้น
แบ่งหมูหมู
แล้วลูกจะ
คนมาผี